อยากลองดูเหมือนกัน
คือโหมดอะไรอะผมไม่เคย
เราเราถ้าเราได้ด่านนั้นเราไปหลบด้วยกันไหม
เออ
มันคือโหมดอะไร
แต่ว่าไป
เอาอยู่ด้วยกันเลยไชน่าทาวอยู่ด้วยกัน
ระวัง
เรียนมาได้ปะ
พี่ต้องแหงนคอดูที่สูงด้วย
อ๋อโอเค
ไอ้พวกนี้ชอบแอบอยู่ที่สูง
โอ้โห
โอ้
บอกบอกมาเลย
บอกที่แอบเรา
ไม่ต้องพูด
จบเลย
อุ้ยเพลงเปลี่ยนเหรอเครื่องควบคุมนี่คืออะไรอ่ะ
โอ้หลงบ้า
ตอนนี้มันคืออะไรอ่ะ
โอ้ชิบ
มัน
มีท่าผู้ป่วยปะ
น่าจะมีหรือเปล่าเดี๋ยวไอยูกูรู้มันอะไร
ไม่ไม่เอากำแพงมาก็ได้จะขัง
ใช้ไป
มีท่านอนอยู่
ไปไปไปเนียนเนียน
อ๋อเข้าใจแล้วเก็บละ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
กด skill มั่วอยู่
เกมดังมาก
อย่าพูดนะ
เบาแล้วมันดัง
อย่าพูดทุกคนเราต้องซ่อนไว้
อย่าพูดนะลิง
ก็คือหมดไอ้นี่ไงแจ็คคนที่มันแปลงร่างเป็นของแล้วไปแอบอ่ะเหมือนใน Roblox อ่ะ
แหงนคอไว้สูงสูงจำไว้ไอ้พวกนี้ชอบแอบสูง
ไอ้ภูเขา
ฟ้าหรือเปล่า
อ๋อยังออกไม่ได้
ไม่ได้ด้วยประเด็น
คนแอบอุ้ยแจ็ค skin พี่เด่นไปไหมเนี่ย
เด่น
ว่าเด่นเหมือน
อ๋อแต่มันไม่สามารถใช้ skill ของฆาตกรได้ใช่ไหม
ไม่ได้
ลิงฉันมีท่านั้นอะ
ได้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 
หมา
เดินออกไปปุ๊บปล่อย
หมา
มันไปชี้เป้าที่ใกล้ที่สุดเจ F ก็คือเวลาปลาโดนสิ่งของแปลกๆเธอก็จะปรากฏ
เจอละ
ยัง
ยังเหรอ
ใจเย็นใจเย็นนะ
แจ็คเริ่มเลย
เจอคนแรกกันนะ
กดหมาก่อน
อันนี้คือบอกทุกอย่างนะ
ข้างหน้า
โอ้
ลิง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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ข้างหน้าข้างหน้าต้องข้างหลัง
ยังไงวะ
เฮ้ยใครวะใครวิ่งวะนะ
อ่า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 มีลูกศรชี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อเกต
เอ๊ะข้างบน
วิ่งอยู่ใกล้ๆวะเนี่ย
ไอ้ยังไงสวย
ตีมั่วนะ
อยู่ไหนวะ
สะใจละ
โอ้
สะใจละโอเค
อยู่เขาไอ้ว่า
ผมไม่เหมือนพี่ผมมีความแค้นจริง
สารนี่เนี่ยเห็นคุณเจ็ดตีผมว่าเออสบายใจหน่อยละไอ้พวกเขาไอ้คนแย่
สะใจเว้ย
ภูเขามาด้วยความแค้นอะสังเกตดูอะ
ภูเขาแต่ไม่อยากมีเรื่องละเอ้ให้ฉันมีเรื่อง
เคลียร์กันเองนะ
ภูเขานี่ขายวิญญาณเพื่อน
โอเคเขาคงไม่รู้หรอกมั้ง
รู้ใช่ไหม
ดูคุณแจ็ค
ถ้าบอกมันจะเป็นหลอดไฟได้ยังไง
ไอ้กล่องข้างหน้านั่นน่าสงสัยเอ้ยไม่กลับหลังวะไปทางโน้น
โอ้โห
อ้าวโดโน่โดนเหรอ
ไม่
ไอ้กล่องนั้นน่าสงสัยนะแต่ไว้ก่อน
ไปไหนไปไหนมานี่มานี่มา
โอ้ยอย่าเอ้ยอย่าไปอยู่นั่นอย่า
ล้างเลย
โอ้โหเออมา
เอ้ยตรงนั้นแจ้งเตือน
แต่จริงๆพี่รู้ป่ะผมว่าผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะว่าผมเห็นคนในพุ่มด้วยนะผมไม่อยากพูดเยอะว่ามีสองคนด้วยนะ
อุ้ยเขาเอาเรื่องว่ะ
ทีนี้ไข่สวย
เออสวย
ไข่สวย
แจ็คทำดีมากครับ
ไล่ล่าอยู่ผมหิวคิวพอดีเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยก็ทันเลย
งงอุ้ยแจ้งเตือนอ่ะอุ้ยแจ็คเก็บหมดเลยแจ็คเก่งจังวะพี่ยังไม่รู้เรื่องเลย
ไม่ขนามือพี่เลย
โย
พี่ยังแค่
เหมือนกับแม่โคชิโยเซคนนั้นอ่ะถ้ามันกลับมาเล่นเมื่อไหร่เราเราลงมาเลย
ว่าภูเขามีคนแค้นเนาะ
ภูเขานี่น่าจะโดนหนักๆอ่ะ
โดนหนักจริง
ตั้งแต่อีไลเซียวีนะนะ
แอบตรงนี้เนียนจริงเหรอ
อะไร
ไม่เนียน
นั่นไงพี่แจ็คเจอแล้วว่ะ
แจ็คเจออินแล้วตอนนี้ครับ
เอ้ยพี่โต้งข้างหน้าข้างหน้า ไปแล้ว
อะไรแบบแบบว่าเมื่อกี้
ง้าง
โอ้ย
แถวนั้นเออ
เกิน
สองคน
สอง
สองคนนะ
ไม่เนียนอ่ะนั่งอยู่กับอินอ่ะไม่เนียน
เหลือใครอ่ะ
เจอแล้วพี่ผมเห็นรอยเท้ารอยเท้าใครผมเห็น
กิเลน
มีรอย
รอยเท้าใคร
เท้าโผล่ด้วยเหรอ
ใช่ใช่มีรอยเท้าด้วย
เดี๋ยวเราของเราเนียนนะแต่สี่ skin อินไม่เนียนเลย
มันไม่เนียนทั้งคู่ไออินกับยูอะ
มันไม่เนียนเพราะมันมีสีแดงเผลอ
อ้าวนี่ใครอะถังขยะนี่ใครอะถังขยะนี่ใครกันนะ
สะบัด
เฮ้ย
ไม่โดน ไม่โดน
โอ้ยเฮ้ยเลนโอ้แจ็คเจอเลนแล้วครับ
คนเดียวจอดนี้ ถ้าถ้าเลยตามก็เลยคนเดียว
เอาพี่อ่ะต้องมีสักคนแน่เลยอ่ะมันมีความแบบ
ไม่ได้แดกกูหรอก
กำแพงพี่ยังไม่ได้เอามาใช้เลยมันทำอะไรได้เนี่ย
กันเซอร์ได้ครับผม
ฮันเตอร์วิ่งมาตรงที่เราตายได้ปะ
อยู่ไหนกันนะอ้าวนี่ไง
เฮ้ยคนคนนี้เขาเล่นเก่งนะโอ้
เฮ้ยสุดยอดเลยว่ะนาย
อ่ะ
เอาจริงๆนะ
โมโนมาแล้ว
เป็นเป็นเซยังมองไม่เห็นเลย
ทางนี้ทางนี้แจ็คเออเออแถวนั้นอ่ะ
ได้เลยพี่ผมได้กลิ่นเหยื่อละ
โอ้โห
แจ็คสุดยอดว่ะแจ็คเล่นครั้งแรกแจ็คก็โหดเลยอ่ะเอาเรื่องอ่ะ
ผมหิวคิวมานี่หน่อยขอตีหน่อย
แจ็คเจอแล้วเหรอพี่ยังไม่เจอเลยเนี่ย
เจอแล้วพี่เขาวิ่ง
อ้าว
พี่โต้งข้างบนปะ
ไม่น่าใช่ครับ
ตรงนั้นเปล่าวะไม่ใช่ไม่เห็นเอ้ยพี่โต้งลงไปตรง
ข้างนอกข้างนอกเขาเป็นไม้เขาเป็นไม้มองเป็นไม้
นั่นไงนี่ไงไม้วิ่งแล้ว
เออได้คุณได้โยชิ
โอ้โหเจอแล้วครับ
โยชิคุณได้โยชิ
โยชิแล้วโดนแล้วครับโอ้โหลูก
เออสวย
ลูกกระทืบเลย